กุก๋านลงทุนมีความเสี่ยง เสี่ยงจัดนัก ถ้ากู้คนบ่ฮู้จักเฮียนฮู้แล้วก็ลงมือทำ เพราะมันจะทำหื้อเฮาบ่มีช่องทางในก๋านทำเงิน ดูตรงนี้นะ เวลานะ ดูตรงนี้ นี่ มาดูตรงนี้ วันที่ 19 เดือน 7 นี่เนาะ ต๋อนเตี้ยง อันนี้มาดู อ๋อ ข้างบน ข้างบน นี่ เวลาวันที่ 19 เดือน 7 เวลา 21.18 น. เห็นไหมก่อ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ นี่ เห็นไหม ออกไป 300 ฮับปิ๊กมา 14.6782 แปลว่าหยัง 14.6782 14.6782 เฮามาคูณด้วยราคาของ OC .299 แล้วก็กึ๊ดเป๋นเงินไทยก็เอาไปคูณกับ 35 บาท เฮาก็จะได้มาเต้าอี้ 153 บาท แปลว่าหยัง 153 บาท ใจ๊เวลาบ่เถิงวัน ได้มา 153 บาท ดีก่อ บ่ได้ทำหยังเลย กำไรจาก OxCASH NFT Pro เฮาก็เอาเหรียญมาทำ ซื้อถูกขายแพง ซื้อแพงขายถูก เนี่ยค่ะ แล้วเฮาก็ได้เงินมาอีกช่องทางนึ่ง ใครสนใจ๋ทักมา เฮาจะพาทำนะคะ เฮามีกลุ่มเฮียนฮู้อยู่แล้ว มีช่องทางทำเงินหลายช่อง